ครับพี่น้อง ไทยบ้านโซงมาซอย เห็ดทอพี่น้องนี่ รวมด้วยช่วยกัน ไทยบ้านโซง
เอ้ย มันตัวเมื่อ มันนั่นไอ้ลงตัวใส่หันสักวัน ลูกนี่แพ้ว่าต้องลุม
เป็นน้ำลงบ่เฮ้ย เอาพี่ใหญ่บ้านเป็นน้ำลงบ่
อ้อมอยู่หันละ
อ๋อนี่มันไหลไปซ้ำนี่แล้วมันไหลไปเรื่อยซ้ำนี่ละ
อืม
มันบ่แห้งกว่านี้ดอก
เออคุ้มโอ้แน่นอนเลยว่ะ
แต่ว่าอย่าอัดได้ตัวนี้ขนาดตัวนี้
<laughs> ทีมงานมาตรฐานพี่น้องเฮ้ย ไทยบ้านโซง
โทษดิ ไอ้มันเกิดเบอร์อาแก๊บ ใจกันนางแก๊บ
เอาเยอะปูนม้อย
ดูไตรรถไปไปไปโอ้ยในคุยไปตู้ได้ไหม
ครับนู่นน่านี่ นี่รังชอบคิดว่านี่ยิงยานี่นาปูนเวียมพ่อก็แต่ง
เปลี่ยนต้องพอเพียงพอ
เม็ดทอพี่น้องเอ้ย <laughs> ทีมงาน เฮ็ดทอ
เอ้ยน้องใจ
โอ้มีทีมงานมาตรฐานนี่ดีว่ะสุดยอดครับพี่น้อง
เข้มแข็ง แข็งแข็ง
เอาถ่ายรูปเอาลงเพจเลยออกใส่กันหมด เอาออกใส่กันหมด
เข้าไปเข้าขาดเศร้า
เออเออ
ไล่สดเลยไล่สดจะกันเลย
เดี๋ยวให้มันกำข้างในก่อนเฮา
ไปทั้งพี่ก็ได้ก็ได้สิบบาท
นี่นี่ไปเงินเดี๋ยวนี้
ไป
ปิดเลยละ
นี่ไปทางนี้แม่น
ร้อยสิบตัวนี้เออใกล้ๆนี่
อ๋อนี่เอา แดงละบ้านเฮาละมันค่อยโอเคกัน
เราเรากับแกมากกับพญายนี่
ไปทางไหนก็ไปแล้วแต่สิไป
ไอ้ยืนนี่
จมูกนี่ใกล้ๆชะลอกัน อะไรไหน
มันเป็นชอบชอบลาดไง ลูกบริวารทำดอกด้วยให้ มีอะไรมองมาเป็นลูกอะไรลองที่ไม่เห็นเย่ลองที่มวยกับนั่นกับ
เอาพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับเด้อเดี๋ยวไปก่อน คลิปนี้ไว้สำนีคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่นะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามมันเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งนำพี่น้องอ่าไทยปันส่งร่วมด้วยช่วยกันไปไป ไปแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะเอาดินมาถมอยู่นี่ครับ คลิปนี้ไว้สำนีคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับ ไทยปันส่ง
เดี๋ยว